สวัสดีครับ อ่า สวัสดีสำหรับมิตรรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมของทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์นะครับ บริษัท ที เอส แทรกเตอร์การเกษตรยนต์สองพันสิบสองจำกัด และบริษัทตีมีตังแทรกเตอร์จำกัดนะครับ วันนี้เรามาเจอกันที่สาขาห้านะครับผม ที่ร้านแสงตะเวนจ้าณนางรองนะครับผม ร้านตั้งอยู่ อ่า อำเภอนางรองนะครับ ผมอยู่ติดทางหลวงเส้น นางรองลำปลายมาศนะครับ ห่างตัวอำเภอประมาณสามกิโลเมตรนะครับผมซึ่งหน้าร้านจะมีป้ายร้านแสงตะเวนจ้าอยู่นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็ ดนตรีสดรวมทั้งเราเอารถแทรกเตอร์ อ่ามาจำหน่ายอยู่ที่นี่ด้วยนะครับผม ก็จัดโปรโมชั่นรัวๆที่หน้าร้านนะครับ วันนี้อ่าโปรโมชั่นสิ้นเดือนนะครับ อ่า เรามาเริ่มกันที่ขั้นแรกเลยนะครับ อ่า ทางร้านก็เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า นะครับผม แล้วก็ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า นะครับผม อ่ารถไถฟอร์ดนะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์ดห้าพันนะครับ เครื่องเจ็ดเจ็ดนะครับผม อ่า มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าพันหลัง จากปกติราคาอยู่ สองแสนบาท วันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษไปเลย ลดไปสองหมื่นบาทเลย เอาหนึ่งแสนแปดหมื่นบาทพอ
แสนแปด
นะครับ พร้อมใช้งาน แถมดันหน้าผ่านหลัง ส่งฟรีสามร้อยโล อ่า แถมดันหน้ากับผานเจ็ดนะครับผม โอ้เครื่องเกียร์ดีเลยคันนี้
พี่พิทักษ์พาดูแบบ เปียกๆเลย สุดยอดมากครับ บอกให้รีวิววันหลังก็ไม่ยอมครับ
นนนเดี๋ยวสตาร์ทคันนี้ แล้วก็อีกคันหนึ่ง คันนี้จอห์นเดีย จอห์นเดียห้าสามหนึ่งศูนย์ ตัวนี้หกสิบห้าแรง คันนี้เจ็ดสิบห้าแรง อ่าเดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานกัน ทั้งสองคัน ให้ราคาเดียวกันเลยครับคันละแสนแปด
แสนแปด
อ่า พร้อมใช้งานทั้งคู่ครับ อ่าเรามาลองนั้นดูอ่าหกสิบห้าแรงกับเจ็ดสิบห้าแรง ลองทดสอบระบบกันดู อ้าววันทูที่ไป
สู้กันอีกแล้ว โอ้โห
โอเค พร้อมใช้งานทั้งคู่ครับ
คันนี้แรงกว่านะ สู้คันใหญ่ไม่ได้ครับ
แรงดีแรงดีแรงดี ตัวตัวนี้ไม่ได้ใส่หาง
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
แสนแปดเหมือนกัน
แสนแปดนะเหมือนกันเลย
อ่าส่งฟรีสามร้อยโล
อ๋อคันนี้ไม่ได้ใส่หาง
คันนี้ไม่ได้ใส่หางมันเลยน้ำหนักไม่ได้ แต่ว่าก็ แรงสูสีกันเจ็ดห้ากับหกห้า
คันละแสนแปดครับ คันคันนี้ได้พานหลังไหมครับพี่
ได้ได้หน้าพาหลังเหมือนกันครับ
โอเค มารอบนี้ก็ดูครับรถเหลือประมาณนี้ครับ เนี่ย ฝั่งนี้เหลือแค่ห้าคันนะ แล้วก็ฝั่งโน้นอีกสองคัน จากที่เรามารอบที่แล้วครับ โปรเปิดร้านใหม่นะขายดีมากครับเนี่ยเหลือแค่นี้เอง หายไปหลายคันเลยครับ โอ้พี่พิทักษ์สู้มากครับดูครับ ร่มไงก็ไม่กลาง <laughs> สุดยอดเลย ไม่เลื่อนเป็นวันหลังก็ไม่ยอมครับ
เอฟ ซี ถามมาเยอะครับ อยากให้อัปเดตให้จัดไปครับ
ตามใจ เอฟ ซี
เอฟ ซี ขอมาครับอ่าให้อัปเดตหน้าร้านให้หน่อย ว่าเหลือคันไหนบ้าง อัปเดตพร้อมกับราคาพิเศษ อ่าถัดมาครับเป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัวนี้อ่ารถปีห้าสองนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง จากปกติ สองแสน บาท วันนี้เอาไป หนึ่งแสน เจ็ดหมื่น บาทพอ
แสนเจ็ดหมื่นบาท
ครับด้านหน้าผ่านหลัง แอล สี่ห้าศูนย์แปด ครับสี่ห้าแรงม้า เครื่องยนต์สี่สูบแปดเกียร์ด้านหน้าสี่เกียร์ถอยหลังอ่า ด้านหน้าผ่านหลังเอาไปหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาท
แสนเจ็ดครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด
อ่าคันถัดมาครับคันนี้ แอล สามสี่ศูนย์แปด อุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลัง จากแสนเก้าครับ คันนี้รถปรับสภาพเก็บรั่วซึม ติดด้านหน้าของใหม่นะครับเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้น สวยเดิม คันนี้เอาไป ลดไปสองหมื่นเลยเอาแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทด่วนเลยครับราคานี้
แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ครับ ยางใหม่สี่เส้น ด้านหน้าผ่านหลัง ส่งฟรีสามร้อยโล
แอล สามสี่ครับของเดิมเลย คันนี้จะได้เป็นดันหน้าชุดใหม่ด้วยครับ ชุดดันหน้าใหม่เลยนะ ของนาซา
อ่าถัดมา ตัวนี้ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด สามสิบแรงนะครับ จาก หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทวันนี้ เอาไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทพอ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท อุปกรณ์หน้าหลัง
ดันหน้าผ่านหลัง
ด้านหน้าผ่านหลังครับ ส่งฟรีสามร้อยโลครับ
แรงลั่นๆ
คันนี้ก็จะเป็นฟอร์ดเพลาเดียวนะครับคันนี้เครื่องไม่ติดนะครับ ขายตามสภาพ จากแสนหนึ่งเอาไปเก้าหมื่นไป
เก้าหมื่น
เก้าหมื่นบาทฟอร์ดห้าพัน
สตาร์ทไม่ติด
เครื่องหลวมจัดหลวมจัด
แต่ว่าสตาร์ทติดไหมครับ
ไม่ติดครับ
ไม่ติดเลย
ลองแล้ว
อ๋อ
อือฮึขายตามสภาพ
ก็เอาไปเช็คนะครับ
ครับแล้วก็คันนี้จอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์หกสิบห้าแรง นะครับ เป็นสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อ คันนี้จากสามแสนบาทวันนี้เอาไปสองแสนแปดหมื่นบาทพอ
สองแสนแปดหมื่น
ลดไปสองหมื่นเลย
ด้านหน้าผ่านหลัง
ด้านหน้าผ่านหลังส่งฟรีสามร้อยโล ยางรั่ว
อ๋อยางรั่ว
ยางหน้ารั่ว
ขับได้ไหม
มิงมิง ถ้ารีวิวแล้วเอาไปจอดไปขางกันเท่านั้นเด้อ เออนั่นแหละขยับไปแล้วก็เอาไปถอยจอดเท่านั้น
ใช้งานปกติครับแต่ว่าวันนี้ยางรั่ว เดี๋ยวต้องไปปะยางหน่อยก็ใช้งานได้นะ หมดไปเลยนะ เอาไปจอดฝั่งโน้น ตอนนี้สาขาห้าก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ รถไถบางตานะ เดี๋ยวมีเข้ามาเรื่อยๆครับ
เข้ามาเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็เพิ่งเปิด ร้านอาหารไปเมื่อวันที่ยี่สิบสองนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับจากหลายๆอำเภอนะครับ วันเปิดร้านนี้รู้สึกว่าโต๊ะเต็มนะครับเต็มจนล้นแหละวันนั้นอะ
เต็มเลย โอ้โห
ล้นออกมาข้างนอกเลย นะครับ ถือว่าเป็นนิมิตนิมิตหมายที่ดีนะครับก็เปิดได้ สามสี่ วันแล้วตอนนี้ ก็ลูกค้าก็ทยอยมาเรื่อยๆครับบางคนก็ยังไม่รู้ว่าเปิด
ร้านแสงตะเวนจ้าเนาะ
แสงตะเวนจ้าหน้านางรองครับ
ตอนนี้ก็เปิดทำการแบบ
อ่า เปิดทำการอย่างเป็นทางการครับตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึงตีหนึ่งนะครับอ่าเป็นร้านอาหารเครื่องดื่มนะครับ ลูกอ่าแล้วก็เป็น ดนตรีสดนะครับ วงดนตรี สับสับเปลี่ยน
เปิดทุกวันเนาะพี่
เปิดทุกวันครับ
มา เยี่ยมชมได้นะครับ
ครับ
กินข้าวฟังเพลง
มากินข้าวฟังเพลงกันครับมาสนุกกัน
คันนี้เป็นหกล้อดำเข้าใหม่
หกล้อดำ
คันนี้เข้าใหม่แล้วพี่
ใช่ครับ หกล้อดำ ติงไฮเทค
เอามาวางอยู่สาขาห้าเลย
ใช่ มาเมื่อวาน
มาเมื่อวาน สเปคยังไงครับคันนี้
คันนี้เป็นเครื่องยนต์สองร้อยสี่สิบ เจ โอ แปด
สองร้อยสี่สิบ
ครับ
เป็นคอมมานเดลหรือว่าปั๊มสาย
เป็น เจ โอ แปด ซี เป็นปั๊มสาย
อ๋อปั๊มสาย
อ่า ทิฟฟี่พาวเวอร์ เครื่องดีคัสซีสวย เครื่องดีคัสซีจับ คัสซีแต่งอ่ะ
สมอหรือเปล่าครับ
ฮะ น้ำมันขาดสาย
สมอ
ใช่ใช่หอสมอ ตามสภาพนี้แต่ว่าใช้งานได้ปกติดำห้าคิว
ครับ
อ่า เอฟ หน้าหลัง
เล่มอะไรพร้อมไหมครับ
เล่มพร้อมครับ
ราคา
คันนี้ เอาไปตามสภาพนี้เลย จากสามแสนสองเอาไป สองแสนเก้าหมื่นบาทพอ
สองแสนเก้าโอ้โห ราคาถือว่าโอเคนะ
อ่าฮะ
แบบได้เครื่องใหญ่ด้วยนะ
ในเครื่องใหญ่ครับ
อันนี้ต้องไปเก็บเอาเนาะกระโปรงอะไรมีมาไหมพี่ตัว
ใช่ครับ มาแบบนี้เลย
มาแบบนี้เลย
ใช่ มาแบบนี้แล้วมาจอดแบบนี้เลย
มี เนี่ยกระจกร้าวหน่อย
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็น่าจะได้เปลี่ยนใหม่นะ นี่กระโปรงก็ไปหาซื้อใส่ครับ
อือฮึ ใส่หน้าเลนไปเลย
เดี๋ยวรอฟังเครื่องครับ
น้ำมันหมด
ภายใน ต้องไปเก็บเอาครับ
อือฮึแต่ว่าพื้นพื้นไม่ผุนะ อ่าพื้นไม่ผุ ใช้ไม่ผุ
แอร์เย็นไหมพี่
แอร์ น่าจะไม่มี
จะไม่เย็น
ไม่เย็น
ไม่มีหรือไม่เย็น
คอมแอร์อยู่แผงแอร์อยู่อ๋อครบอยู่ ต้องไปของสายพานเอา เจ โอ แปด ซี
เครื่องใหญ่เลย
ปั๊มสาย สองสี่ศูนย์ ขึ้นปากบ่อสบาย นั่งขาไขว่ห้างก็ได้ไม่ต้องเหยียบคันเร่ง รับรองดับ
ตามสภาพเลย
อ่าคัสซีสวยนะ สวยทั้งสิ้นเลย น้ำมันหมดถัง
น้ำมันหมด
หรือว่าท่านใดอยากได้คลิปวิดีโอเดี๋ยวทำทำคลิปให้ใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวติดต่อเข้ามาโดยตรงก็ได้ เดี๋ยวส่งคลิปให้ทางไลน์ ก็ถือว่า พร้อมใช้นะภาษีโอ้ภาษีเพิ่งขาด เพิ่งขาดเมื่อเมษาปีหก อ่าเล่มครบ
อันนี้น้ำมันหมดเนาะสตาร์ทไม่ติด
ใช่ใช่ใช่ เขาขับมาจากหนองบุญนาคนะวันนั้นอ่ะ แล้วน่าจะแบบ ขับมาถึงก็น่าจะเหมือนกับเอาว่าแค่ถึงอ่ะ แล้วมันถึงแค่ถึงจริงๆ โอ้ดีนะมันหมดอยู่กลางตลาดนางรอง
ถึงแล้วก็หมดเลย
ใช่
โอ้สุดยอดเลย
แต่ว่าเครื่องดีเครื่องดีเครื่องดีครับดำเดิมยกได้ปกติ ราคานี้หาไม่มีครับ ด้วยเครื่อง เจ โอ แปด ด้วย บาดำก็สวยอยู่นะ พื้นสวยไหมดูดิ สวย อืมพื้นไม่ทะลุ
ทิฟฟี่
เด็กชิฟฟี่ของบริพาวเวอร์ครับ ครับผมก็ยังไงก็ต้องขอฝากอีกหนึ่ง อ่าสาขานะครับ คือสาขาที่ห้านะครับ ผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอ่าที่อ่าติดตาม ด้วยดีเสมอมานะครับ ผมก็ในส่วนของสาขาห้าก็อย่างที่ว่าครับก็เป็นร้านอาหารเครื่องดื่ม รวมทั้งร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองรถหกล้อสิบล้อนะครับ ยังไงก็ต้องขอกราบขอบคุณ มิตรรัก เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้ ความ อุปการะให้ อ่าความสนใจทางร้านด้วยดีเสมอมานะครับ และตลอดไปจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม ยังไงก็โทรมาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง ห้า ห้า พิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เปียกหมดแล้วครับ